ขับรถดูน้ำท่วมจ้า น้ำเต็มเลยโอ้โห แต่ว่าเราดูวันนี้ก็รู้สึกว่ามองว่ามันน่าจะ มันจะแห้งแล้วนะเนี่ย มันน่าจะลดหน่อยละ โอ้น้ำเยอะจริงๆเลย ว้าว นี่ โอ้โห โอ้โห โอ้โหดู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 
หรือกลับ
ฮะ กลับไรรถเขายังมาได้เลย กลับหรอกไปเลยเดินหน้าต่อเลยนู่นน่ะข้างหน้าแห้ง แค่มุมนี้เอง โอ้โหน้ำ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  น้ำท่วมนา อุ้ยมีปลา มีปลาอุ้ยปลาเยอะเลย <laughs> อุ้ย ปลาวิ่งผ่านไม่ใช่วิ่งเว้ยว่ายน้ำผ่านถนน เห็นหลังไวๆเลยอ่ะ เออ ธรรมชาติดีจริงๆนะพี่โดจะกลับข้างหน้ามุมนี้ก็ได้เนี่ย ด้านนู้นก็ท่วมแต่ก็ท่วมไม่สูงอ่ะพวกมองว่าไม่สูง ว้าว นึกถึงตอนเด็กๆเลยอ่ะ
ถนนชำรุด
อันนั้นถนนชำรุด โปรดระวังโอโอโอเป็นหลุมเป็นบ่อจริงด้วยโอ้โหดูรถคันนั้นมาก่อน ชำรุดอุ้ยดูบ้านหลังนี้สิขับไปใกล้ๆที่โต๊ะ
โอ้ต้อง ท่วมตลอดเลยมั้งถ้าถามทางนี้
ฮะ อุ้ย
โอ้กลับเถอะ
เออกลับไม่ต้องถามหรอกกลับเดี๋ยวพบดูบ้านหลังนี้วันนั้นที่เราเห็นนะว่าปิมเขาไม่มีบ้านหลังนี้เหมือนไม่มีคนเนาะ เอ้ยแต่ไม่อ่ะน่าจะมีแต่เขาเอาของขึ้นบ้านแล้วแต่เมื่อวานที่เรามาดูวันนั้นนั่นน่ะมันในนี่เนาะ กลับรถดีกว่า เพราะว่าข้างหน้าน้ำท่วม แล้วก็ถนนชำรุดด้วย ก็เลยกลับดีกว่า น้ำจริงๆ น้ำ ข้างหน้าดูน้ำ มันด้านนี้มันจะย้อนแสงนะ แต่วันนั้นที่เรามามันยังไม่พลาดขนาดนี้เลยเนาะแต่ว่าถ้ามองดูก็เหมือนมีรอยมันแห้งลงอยู่นะ เนี่ยแถวนี้ที่มีปลาที่วิ่งไม่ใช่ที่ว่ายทวนน้ำเมื่อกี้เนี่ย ที่มันว่ายทวนสังเกตนะปลามันจะว่ายทวนน้ำ ปลามันจะไม่ว่ายตามน้ำ ล้างรถไปในตัวเลย โอ้สวย ชอบนึกถึงตอนเด็กๆเลยอะ ตอนเด็กๆอะชอบเวลาน้ำท่วมงี้ชอบออกมาเล่นน้ำ มาเล่นน้ำแล้วก็ คันสิทีนี้ โอ้โห ดู ดูด้านนี้ดูด้านนี้โอ้ยเป็นป่า มองด้านนี้มองด้านนี้จะเห็นชัด เห็นน้ำเต็มไปหมดเลย โอ้ โห ท่วมนาหมดเลยอะ นาข้าวปีนี้ แถวนี้คง ไม่ได้กินแน่ๆเลย เพราะนี่ถ้าท่วมเกิน15 วันนี้ก็คงใช้ไม่ได้แล้วมั้ง โอเคแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันกับคลิปใหม่ของเรานะคะตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย